จะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เหรอ
เปลี่ยนไปแล้ว
แต่เป็นชื่อเอง
ไหนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วด้วย
เปลี่ยนแล้ว
มันเปลี่ยนเป็นชื่อแบบคิดแบบเอวี
<laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเสียวสั่งสอนเนี่ยสัส
ไม่ใช่
ไม่ต้องเป็นชื่อกลุ่มเราที่แบบคิดแบบแนว เอ วี
ผมว่านี่แหละรวมพล รวมพลคนกอล์ฟยอน
มึงไปว้าวทำไมมึงหาว่าเขาว่าเดี๋ยวเขาว่าหาว่ามึงคนต้นตีนอ่ะ
ไม่สนิทจะติดล้อ เย้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วมันบอกว่า เสือก
อ้าว I can't pick any hero.
ทำไมอ่ะใครดึงขามึงไว้เหรอ
เนี่ยไปตีอะไร
ก็เลย play arcade ไงเขาบอก
ไอ้ผู้หญิงปลอมไอ้สัตว์
น้องเลนนะเลยนะเว้ยนะ
ไอ้เหี้ย fake female ไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่ยุงก็กัดกูจังเลยสัตว์เอาจริงๆดิฮะ กูจะไม่ไหวแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยขันไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเสียวสั่งสอนแม่งไอ้ยุงไอ้สัตว์
ใจเย็นนะ
นี่มันเจ็บมันเจ็บยิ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 บเลย โอ้ยตายจนได้ไป จบจบไป
ตายไปหนึ่งไอ้สัตว์
เอาบอลมีแม็กซี่ มันมีแม็กซี่มากู เอาที่นี้อ้วนมันนี่หว่าไม่ใช่อ้วนเรา
อ้วนมันเราไม่มีอ้วน
<laughs> เราไม่มีอ้วนอะไร
เรามีอ้วน เรามี
อ้าว มีเหรอ
มีสิคราวตายคนแรก
ตัวแต่คุย เล่นจอ
เออว่าแต่ติดหีขอหีสั่งสอนเออ เข้าไม่ละตายไปสองตายสามเนี่ย
เข้าดิคราวอยู่กับแอร์เฟียน่ะ
เข้าแล้วเด้อ ไหนเดี๋ยวโก้ไปไหน
อยู่ที่พอยต์ มันไม่เข้าพอยต์
อะไรนักหนา
เวทเวทเขาบอกเวทเวท
อืม มึงไม่รู้จริงหรือมึงแกล้งไม่รู้ไอ้สัส
ไม่รู้อ่ะแต่แม่งเปลี่ยนเป็นปีแล้วนะเว้ยจริง
เออก็ตั้งสี่ปีที่แล้วโอ้วะ
มันบอกว่าอะไรนะ
<laughs> อันติเมทชุบห้าไปไหน
มันว่าไงไอ้สัส
What the fuck
ตัวเมียนดีใช่ไหม
มีจ้ะ
นี่ไงนี่ไง
กูอยากจะเสียวสั่งสอนให้มันรู้จริงๆ
โด
นี่ไงของโต
เออเฮียต้องพักสักห้านาทีอะครับจอน
มอยละมอยละเออ
เออเฮียสักนิดก็ยังดีสัตว์ นั่งสตินี่เฮียก๊อปยอนไอ้สัตว์
มันมีผลขนาดนี้เลยเหรอวะ
ซีอะไรวะ
อันนี้ก็แดกติ่มซำยู่เลยแต่
เสียวสั่งสอนไง
เสียสั่งสอนก่อน อุ้ย
นี่หัวขาดเลยหลีเกี่ยวหวดเนี่ย